สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอแนะนำเพิ่มเติมจากที่ผมเล่นเพลงถ้าเราเจอกันอีกแบบเต็มเพลงไว้นะครับ เพลงนี้นะครับต้นฉบับจะอยู่ในคีย์ E flat นะครับซึ่งเพลงในคีย์ E flat เนี่ยจะมีแต่คอร์ดทาบนะครับซึ่งทำให้เราจับคอร์ดได้ยากลำบากนะครับผมก็จะเอาคาโป้มาคาดไว้ที่เฟสที่หนึ่งนะครับเราเล่นอยู่ในคีย์ D ก็ช่วยในเรื่องคอร์ดทาบให้น้อยลงได้นะครับ เพลงนี้นะครับผมก็จะเล่นแบบตีคอร์ดง่ายๆนะครับเพื่อให้หลายคนที่ กำลังฝึกเล่นอยู่นะครับได้ฝึกเล่นตามกันได้แบบไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมาดูท่อนแรกกันนะครับท่อนแรกก็จะเป็นเริ่มจากคอร์ด D มาดูในส่วนของคอร์ดกันก่อนดีกว่าครับคอร์ด D ต่อไปจะเป็นคอร์ด D on C นะครับก็คือ เดี๋ยวต้องหานิ้วมาเล่นเบสตัว C ตัวนี้ โดยที่ยังกดคอร์ด D อยู่ แล้วเบสตัวนี้ วิธีการนะครับก็คือจากเดิม ตรงนี้นะครับใช้เป็นสองนิ้วก็เหลือแค่นิ้วนิ้วชี้นิ้วเดียวทาบไว้ อ่าแบบนี้นะครับ จากแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นนิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับทาบไว้แล้วก็เอานิ้วกลาง มาเล่นเบสตัว C ต่อไป B minor เซเว่น B minor เซเว่น จะจับเป็นคอร์ดนี้ก็ได้ แต่ในคลิปที่ผมเล่นนะครับผมก็จะจับแบบง่ายๆ เป็นแบบนี้แทน จะไม่ใช้คอร์ดทาบ อ่าต่อไปก็เป็นคอร์ด A ต่อด้วย E minor กับ A สลับกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู วิธีการเล่นกันนะครับ ก็ใช้เป็นตีคอร์ด ลงลงขึ้นขึ้นลงลง อ่าใช้เป็น pattern พื้นฐานได้เลย อ่าคอร์ดต่อมานะครับ ต่อมา pattern ยังเป็น pattern พื้นฐาน อ่าในท่อนแรกนะครับก็จะใช้คอร์ดประมาณนี้เดี๋ยวมาดูต่อในท่อนฮุกนะครับ ท่อนฮุกจะมีแค่สี่คอร์ด คอร์ด D B minor เซเว่น ผมก็จับแบบนี้ E minor แล้วก็ A นะครับก็จะยังเป็นคอร์ดคอร์ดเดิมกับท่อนแรกนะครับ อ่ะ ใช้การตีคอร์ดเหมือนเดิมสามสี่ สองรอบ อ่าท่อนต่อมานะครับจะเป็นคอร์ด G ใช้เป็น G major เซเว่น สำหรับคอร์ด G major เซเว่นเนี่ย นิ้วกลางที่กดเบสอยู่นะครับให้แตะสายห้าไว้ด้วยให้บอด F sharp minor เซเว่น คอร์ดต่อมานะครับ จริงๆแล้วเราจะต้องจับคอร์ดทาบ แบบนี้นะครับผมก็ลดรูปให้จับง่ายขึ้น เป็นนิ้วเรียงกันแบบนี้ นิ้วชี้นะครับมาเล่นเบส แล้วก็อีกสามนิ้วนะครับกดเรียงกันสี่สายสี่ สาม สอง อ่าแล้วก็ E minor กับ A B minor ก็จะใช้เป็น pattern การตีคอร์ดพื้นฐานนะครับทั้งเพลงเลยสำหรับที่ผมเล่นไว้นะครับวิธีการเล่นนะครับก็จะประมาณนี้ถ้ายังไงก็เดี๋ยวลองไปฝึกตามวิดีโอที่ผมเล่นไว้แบบเต็มเพลงดูด้วยนะครับ